อาคาร ตึกระฟ้า โครงการก่อสร้างสถาปัตยกรรมสุดล้ำยุคของโลกยุคใหม่ คือสิ่งที่ท้าทายที่สุดของงานด้านวิศวกรรม โดยในปัจจุบันนั้น มนุษย์ได้คิดค้นและสร้างตั้งแต่เมืองทั้งเมือง สนามกีฬาขนาดใหญ่ ไปจนถึงรีสอร์ทหรูที่มีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดมากมาย อาคารที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกนั้น ไม่จำเป็นต้องมีขนาดใหญ่ เพราะวัสดุที่เลือกใช้นั้นมีมูลค่าที่แตกต่างกันออกไป คลิปนี้เราจะพาไปดู 10 สุดยอดการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ ที่มีมูลค่าการก่อสร้างมากที่สุดในโลกในปัจจุบันกัน มาเริ่มกันด้วยอันดับที่ 10 โครงการก่อสร้างอาคาร Emirates Palace นครอาบูดาบี ประเทศดูไบ ด้วยมูลค่าอันดับที่ 10 ก็เปิดตัวมูลค่าโครงการถึง 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นค่าเงินไทยในปัจจุบันจะมีมูลค่าถึง 105,000 ล้านบาท ซึ่งมูลค่าโปรเจกต์เทียบได้กับราคาโครงการไอคอนสยามได้เกือบ 2 โครงการกันเลย ดำเนินการตกแต่งภายในโดย Depa Interior เริ่มเปิดให้บริการเมื่อปี 2005 ประกอบด้วยห้องจำนวนถึง 390 ห้อง รวมถึงห้องสวีท 92 ห้อง และห้องชุดพักอาศัย 22 ห้อง โดยห้องพักอาศัยนั้นจะอยู่ด้านซ้ายและขวาของอาคาร ส่วนตรงกลางอาคารเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ รังสรรค์ไปด้วยประติมากรรมหรูหรา พื้นปูด้วยหินอ่อนราคาแพง และโดมลวดลายขนาดใหญ่ ห้องสวีทนั้นส่วนใหญ่ตกแต่งไปด้วยสีทองและหินอ่อน ส่วนชั้นเพนท์เฮาส์มีห้อง Royal Suite จำนวน 6 ห้อง ซึ่งจะเป็นห้องสงวนไว้สำหรับบุคคลสำคัญอย่างราชวงศ์เท่านั้น อันดับที่ 9 Lotte World Tower อาคารสูงใจกลางกรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ ด้วยมูลค่าโครงการก่อสร้างกว่า 3,070 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 17,000 ล้านบาท Lotte World Tower เป็นตึกระฟ้าสูง 123 ชั้น และชั้นใต้ดิน 6 ชั้น มีขนาด 555 เมตร แห่งแรกและแห่งเดียวที่มีความสูงเกินกว่า 100 ชั้นในประเทศเกาหลีใต้ ด้วยความสูงของ Lotte World มันจึงถูกจัดให้เป็นตึกระฟ้าที่สูงที่สุดอันดับที่ 6 ของโลก หลังจากใช้เวลา 13 ปีในการวางแผนและจัดเตรียมสถานที่ หอคอยแห่งนี้ได้รับการอนุมัติขั้นสุดท้ายให้เริ่มการก่อสร้างโดยรัฐบาลในปี คศ 2010 การก่อสร้างใช้เวลาดำเนินการถึง 6 ปีจึงแล้วเสร็จและเปิดให้บริการเมื่อปี 2017 อันดับที่ 8 One World Trade Center ในเมืองนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา ด้วยมูลค่าโครงการก่อสร้างกว่า 3,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 136,000 ล้านบาท นับเป็นอาคารที่สูงที่สุดในสหรัฐอเมริกา และสูงที่สุดในซีกโลกตะวันตก มันจึงถูกจัดให้เป็นตึกระฟ้าที่สูงที่สุดอันดับที่ 7 ของโลก ประกอบด้วย 104 ชั้น แต่ใช้ได้จริงเพียง 94 ชั้น และชั้นใต้ดินอีก 5 ชั้น มีความสูง 541 เมตร 30 เซนติเมตร เปิดใช้งานเมื่อปี 2014 เดิมชื่อ Freedom Tower และเปลี่ยนชื่อมาเป็น One World Trade Center หรือชื่อเดียวกับตึกแฝด World Trade Center ซึ่งถูกโจมตีด้วยกลุ่มก่อการร้ายเมื่อปี 2001 เป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมที่มีผู้คนเสียชีวิตมากที่สุดอีกเหตุการณ์หนึ่ง อันดับที่ 7 The Cosmopolitan ศูนย์กลางความบันเทิงของลาสเวกัสในรัฐเนวาดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ด้วยมูลค่าโครงการก่อสร้างกว่า 4,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 143,000 ล้านบาท โรงแรมประกอบไปด้วยคาสิโนขนาด 9,300 ตารางเมตร หนึ่งในคาสิโนที่มีขนาดใหญ่แห่งหนึ่งของโลก และห้องพักจำนวน 3,033 ห้องของทั้งสองตึก รวมถึงโรงละครขนาด 3,200 ที่นั่ง ยังประกอบไปด้วยร้านอาหารต่างๆ มากมายขนาด 3,300 ตารางเมตร พื้นที่ประชุมต่างๆถึง 22,600 ตารางเมตร และสปาฟิตเนสขนาด 4,000 ตารางเมตร The Cosmopolitan นับเป็นสถานบันเทิงที่ประกอบไปด้วยความสะดวกทุกอย่างครบครันในที่เดียว แหล่งดึงดูดนักพนันตัวยงทั่วทุกมุมโลก กลายเป็นไนท์คลับที่ทำรายได้สูงสุดในสหรัฐอเมริกาอย่างรวดเร็ว เปิดให้บริการเมื่อปี 2010 หรือ 13 ปีก่อน อันดับที่ 6 วินพาเลส รีสอร์ทครบวงจรสุดหรูในมาเก๊าประเทศจีน ด้วยมูลค่าโครงการก่อสร้างกว่า 4,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 146,000 ล้านบาท แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของบรรดานักพนันทั่วทุกมุมโลก ถ้าได้ยินชื่อมาเก๊านึกถึงอะไรไปไม่ได้นอกจากคาสิโนระดับโลกอีกแห่งหนึ่ง และยังเป็นที่ดึงดูดนักลงทุนมากมายจากทั่วโลกอีกเช่นกัน อย่างโรงแรมวินพาเลส คือหนึ่งใน 10 โครงการก่อสร้างอาคารที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกและในจีน ประกอบไปด้วยตึก 28 ชั้น พร้อมห้องพัก 1,706 ห้อง ห้องสวีทและวิลล่า ห้องประชุม ร้านค้าปลีกสุดหรูบนพื้นที่กว่า 16,000 ตารางฟุต หรือ 9,800 ตารางเมตร มีทั้งอาหารทั่วไปจนถึงร้านอาหารชั้นเลิศของโลกถึง 13 แห่ง สปา ร้านเสริมสวย สระว่ายน้ำที่ใหญ่ที่สุดในมาเก๊า พื้นที่คาสิโนประมาณ 424,000 ตารางฟุต หรือ 39,400 ตารางเมตร และยังมีความบันเทิงอื่นๆอีกมากมาย ผลงานศิลปะการจัดแสดงมากมายจากศิลปินชั้นนำของโลก เปิดให้บริการเมื่อปี 2016 หรือ 7 ปีมาแล้ว อันดับที่ 5 Resorts World Sentosa บนเกาะเซนโตซา ประเทศสิงคโปร์ โดยมูลค่าโครงการก่อสร้างกว่า 4,930 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 171,000 ล้านบาท เป็นรีสอร์ทแบบครบวงจรบนเกาะเซนโตซา ซึ่งตั้งอยู่นอกชายฝั่งทางใต้ของสิงคโปร์ โดยรีสอร์ทเวิลด์เซนโตซาครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 120 เอเคอร์ และมีพนักงานโดยตรงมากถึง 15,000 คน มีห้องพักจำนวน 1,840 ห้อง โดดเด่นในการมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำทะเล SEA Aquarium ที่ใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลก คาสิโนบนพื้นที่ขนาด 15,000 ตารางเมตร Universal Studio ขนาดใหญ่อันดับที่ 2 ในเอเชียรองจากญี่ปุ่น เริ่มก่อสร้างเมื่อปี 2007 และเปิดให้บริการเมื่อปี 2010 หรือ 13 ปีก่อน อันดับที่ 4 Apple Park สำนักงานขนาดใหญ่คูเปอร์ติโน แคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ด้วยมูลค่าโครงการก่อสร้างกว่า 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 174,000 ล้านบาท โครงสร้างอาคารหลักรูปวงแหวนขนาดใหญ่ ร้านกาแฟ 7 แห่ง ล้อมไปด้วยต้นไม้ 9,000 ต้น หอประชุมสตีฟ จ็อบส์ 1,000 ที่นั่ง และศูนย์ออกกำลังกายขนาด 100,000 ตารางฟุต หรือ 9,290 ตารางเมตร Apple Park ใช้งบประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์เพื่อสร้างและเป็นที่อยู่อาศัยของพนักงานมากกว่า 12,000 คน ออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดังระดับโลก นอร์แมน ฟอสเตอร์ อาคารหลักทรงกลมทำจากแก้วและเหล็ก มีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชม เป็นการสร้างอาคารที่เน้นปราศจากสิ่งมลพิษ เพื่อให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมมากที่สุด และใช้พลังงานหมุนเวียนอย่างสมบูรณ์ แม้ว่าต้นทุนการก่อสร้างจะสูงลิ่วก็ตาม เปิดให้บริการเมื่อปี 2017 อันดับที่ 3 Marina Bay Sands รีสอร์ทคอมเพล็กซ์สุดหรู ประเทศสิงคโปร์ ด้วยมูลค่าโครงการก่อสร้างกว่า 5,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 198,000 ล้านบาท ประกอบด้วยห้องพักจำนวน 2,975 ห้อง คาสิโน ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การประชุม โรงละคร พิพิธภัณฑ์ และสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ 2 แห่ง เปิดตัวเมื่อปี 2010 ครอบคลุมพื้นที่ 160,000 ตารางฟุต หรือ 15,000 ตารางเมตร มีหอคอย 3 หลัง และสกายพาร์คยาว 340 เมตร อยู่ด้านบน สระว่ายน้ำบนชั้นดาดฟ้าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มีชื่อเสียงมากที่สุด พร้อมทิวทัศน์ที่เห็นเส้นขอบฟ้าอย่างสวยงาม และในอนาคตยังมีการวางแผนสร้างอาคารแห่งที่ 4 พร้อมห้องพักโรงแรมเพิ่มเติม 1,000 ห้องในปี 2026 อันดับที่ 2 อับรอยุนไบทาวเวอร์ หอคอยนาฬิกาที่ใหญ่ที่สุดในโลกในเมืองเมกะหรือมักกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย ด้วยมูลค่าโครงการก่อสร้างกว่า 16,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 556,000 ล้านบาท อับรอยุนไบทาวเวอร์ หรือโรงแรมหอนาฬิกาแห่งเมืองมักกะ เป็นกลุ่มอาคารที่รัฐบาลเป็นเจ้าของ ประกอบไปด้วยโรงแรมตึกระฟ้าถึง 7 หลังด้วยกัน สร้างเสร็จในปีค.ศ. 2012 อาคารเหล่านี้คือส่วนหนึ่งของโครงการบริจาคสมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลลอฮ์ที่มีเป้าหมายสร้างความทันสมัยให้กับเมืองในด้านบริการต่างๆ ในการแสวงบุญใกล้กับมัสยิดอัลฮารอม ที่ศักดิ์สิทธิ์ของอิสลามที่ใหญ่ที่สุดในโลก อาคารโรงแรมกลางซึ่งมีหอนาฬิกาหลวงมักกะ เป็นหอที่มีหน้าปัดนาฬิกาที่ใหญ่ที่สุดในโลก และอาคารที่สูงที่สุดในซาอุดิอาระเบีย สูงที่สุดอันดับที่ 4 ของโลก และมีโครงสร้างอิสระที่สูงที่สุดอันดับที่ 5 ของโลก บนพื้นที่ขนาด 310,638 ตารางเมตร และได้มีการต่อเติมขยายพื้นที่เป็น 1,575,815 ตารางเมตร โดยโรงแรมมีจำนวน 120 ชั้น มีลิฟต์ถึง 15 ตัว มีความสูงจากฐานถึงเสาอากาศ 601 เมตร มาถึงอันดับที่ 1 มัสยิดอัลฮารอม สถานที่แสวงบุญในพิธีฮัจญ์เมืองมักกะหรือเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย ด้วยมูลค่าโครงการก่อสร้างกว่า 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 3,476,000 ล้านบาท มัสยิดอัลฮารอม สถานที่แสวงบุญที่ใหญ่ที่สุดในโลกทางศาสนาอิสลาม ซึ่งสร้างขึ้นบนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในศาสนาอิสลาม เป็นจุดศูนย์กลางของพิธีฮัจญ์ การแสวงบุญประจำปีดำเนินการโดยชาวมุสลิมที่มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงทุกคนอย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิต มีลักษณะเป็นป้อมปราการล้อมไปด้วยหอ9หอ ซึ่งมีความสูงถึง 89 เมตร ครอบคลุมพื้นที่ 356,000 ตารางเมตร หรือ 88 เอเคอร์ สามารถจุคนได้ถึง 2,500,000 คน ด้วยมูลค่ามากกว่า 3 ล้านล้านบาท มันกลายเป็นโครงการก่อสร้างอาคารที่ใช้งบประมาณก่อสร้างมากที่สุดในโลก เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ